โอ้ยเชี่ย เผ็ด
อร่อยไหม
ไม่อร่อยเลยเผ็ดที่มันเผ็ดมากเลยอ่ะ
ร้องไห้แล้ว
อ๋อพี่เขาตาย โคตรเผ็ดเลย สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเพลินพุง <laughs> พบกับผมครับกอล์ฟฟี้เพลินพุงเอ๊วันนี้มาทรงผมใหม่ครับอ้าวไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงครับวันนี้มีน้องๆหลายคน request เข้ามาเยอะมากเลยตอนแรกจะไม่ทำแล้วไม่ได้น้องเขาขอมางั้นเราจัดให้วันนี้เราจะไปกินมาม่าเกาหลีครับผมแบบเผ็ดด้วยครับผมนี่น้องๆเขาบอกว่าพี่ก๊อฟกินมาม่าเกาหลีแบบเผ็ดให้ดูหน่อยผมว่ามันธรรมดาไปมันมีน้องๆอีกสองคนสามคน request เข้ามาพี่ใส่พริกสิบถุงให้ดูหน่อยโอ้กะให้เราตายกันเลยนี่ไม่ต้องห่วงเราเตรียมมาแล้ว นี่ครับนี่คือพริกอีกสิบถุงที่เราเตรียมมาไม่รู้จะกินได้หรือเปล่าเพราะว่ามันเผ็ดมากงั้นเรามาเริ่มกันเลยครับผมก่อนอื่นครับใส่เครื่องปรุงก่อนครับผม อุ้ย อืมแค่กลิ่นก็เผ็ดแล้วอ่ะ แอะอุ้ยโหเผ็ดเลยอืม ตายกูตายนี่ครับเราใส่อันนี้มันมี งากับสาหร่ายครับผมโอ้โห แดงมากอ่ะ
โคตรแดงอ่ะ
ตายอันนี้มื้อเช้าของวันครับผมน่าจะแสบท้องอ่ะทีนี้เราจะมาใส่พริกสิบถุง น้ำตาลไม่เอาครับเดี๋ยวเป็นเบาหวานปัจจุบันก็จะเป็นอยู่แล้วอ่ะหนึ่ง สอง สาม
กินมา
สี่ ห้า หกเจ็ดแปดเก้า สิบ คนครับ โอ้ยมีแต่พริกว่ะจะกินได้ยังไงเนี่ยตายมาเรามาเริ่มกันดีกว่าครับพริกสิบถุงกับมาม่าเผ็ดโคตรๆแบบแห้ง อือหือต้องบอกว่าปกติผมไม่ได้กินเผ็ดมากขนาดนี้โอ้ยเชี่ยเผ็ด
กินทั้งหมดกินทั้งหมด
โอ้โห โหมันเผ็ดมากเลยอะ แต่เพื่อน้องๆขอมาแล้วเราทำแล้วเราต้องกินให้หมด อืม อืมอืมโหย ตอนนี้เปิดแอร์นะแต่เหงื่อแตกละมีแต่พริกไม่มีอะไรอย่างอื่นให้เลยตะกี้งากับสาหร่ายที่ใส่ไปไม่รู้อยู่ไหนละอืม สุดยอดครับผมน้องๆหนูอย่าไปทำตามครับ
ตอนนี้อาการเป็นไง
ไส้จะขาดแล้วอุ้ยร้อนสุดยอดไปเลย
หน้าแดงนี่เขินหรืออะไร
เผ็ดพี่โหเผ็ดมากเลยอ่ะ
คิดว่าเขิน
โอ้ย
อย่าหยุดกินพี่จริง
โอ้ สุดยอดไปเลย อืม
ไม่ต้องเต้นช่องจริง
จริงเหรอ ห้องอื่นเขาเต้นเหรอโอ้
อร่อยไหม
ไม่อร่อยเลยเผ็ดคือถ้าจะให้บรรยายรสชาติมันบรรยายไม่ได้เลยรู้เลยว่าเผ็ดอย่างเดียว อือ เผ็ด
ไอ้ของแม่งเปลี่ยนสีแล้ววะหน้า
จริงเหรอ
เออไอ้กล้องมันเห็นได้ชัดเลยอ่ะ เขาพี่เช็ดปากเขาไปเช็ดหน้า
อ้าว ชิบหายแล้วเออว่ะโอ๊ย โอ๊ย
เอา
โอ๊ยพี่เขาตาย เจ็บโอ๊ยกลืนไม่ลงแล้วว่ะ
กินให้หมด
หูมันเลยเยอะเลยอะปวดท้องอะที่มันเผ็ดมากเลยอะ
ร้องไห้แล้ว
ดูของคนอื่นก็คิดอยู่ว่าอึ๊บเดี๋ยวกินแม่งเลยกินแม่งเลยแม่งกินไม่ได้
คือไม่ลงเลย
เออมันกินไม่ลงว่ะโอ้ย มีแต่พริกไม่เห็นอะไรอย่างอื่นเลยปกติเรากินมาม่าต้องมีไข่ต้องมีหมู อันนี้พริกล้วนๆโอ้โห โคตรเผ็ดเลย แอบอยากรู้ไหมเผ็ดไงลองมาชิมดูไหม
ไม่ไหวแล้ว
ชิมดู
ไม่ไหว
คำเดียวคำเดียว
ผมเพิ่งกินมาช่องผมเองเนี่ย
ลองคำดูคำดูคำ
แกล้งเปล่า
ไม่แกล้งเลย
ถ้า acting ดูเหือ acting เนี่ยรู้เลย
คำเดียวคำเดียวช่วยกินช่วยกิน อ๋อ
คำเดียวไม่รู้สึก ตอนนี้สีปากเดียวกันแล้วอะคำเดียว
มันจะแน่สักแค่ไหน
สู้เขาเร็ว เอาสู้สู้เพลินพุงสู้สู้เพลินพุงสู้สู้
พี่จำไว้พี่
เอากิน
วิธีแก้เผ็ดอย่าไปสนใจใครทั้งนั้น
กิน
อย่าหยุดกินอย่าหยุดกิน
มันกลืนไม่ลงเลยเนี่ย
นั่นแหละอย่าหยุดกิน
แมงป่องกับอันนี้เลือกไหน
โอ้ลำบากไอ้กู
ข้างล่างโชว์กล้องหน่อย
พริกล้วนๆ
ก็คำเดียว
เร็ว โซ่หน่อยหมดว่ะเฮ้ยหมดว่ะ
อือหือ อือ
หมด หมดผมหมดหมด หมดไปแล้วที
เป็นไงกันบ้างครับสำหรับการกินมาม่าเผ็ดเพิ่มพริกอีกสิบถุงโอ้โหผมอยากให้เพื่อนๆได้รู้นะมันเผ็ดแค่ไหน
แจกแจกเดี๋ยวยุบแจก
เฮ้ย แจกดีกว่าหนึ่งรางวัลครับห้าห่อหนึ่งแพ็คอ่าแจกไปเลยครับเพียงแค่แชร์คลิปนี้แล้วเอาไปโพสต์ในเพจเพลินพุงครับผมเดี๋ยวผมจะคัดผู้โชคดีแจกไปเลยจะได้รู้มันเผ็ดแค่ไหนสำหรับวันนี้ครับใครชอบอย่าลืมกด subscribe แล้วกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนสวัสดีครับไม่ไหวแล้วเผ็ด bye bye